สวัสดีครับ คลิปนี้น็อตและช่อง Walking Thai Trip อยู่ที่หน้าศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ ศูนย์การประชุมระดับโลกของไทย พามาดูความสวยงามและก็โฉมใหม่ของศูนย์การประชุมระดับโลกแห่งนี้ครับว่าหลังจากที่มีการเปิดให้เข้าชมแล้ว แล้วก็เริ่มมีอีเวนต์ต่างๆเข้ามาจัดบ้างแล้วครับ มีบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง เดินตามเข้าไปดูด้านในกันเลยครับว่าจะมีความสวยงามมากเพียงใดครับ บริเวณด้านหน้าศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับมีสัญลักษณ์โลกุตระที่เห็นเหลืองๆทองๆอยู่ในภาพตอนนี้ครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่อยู่คู่กับศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์มาตั้งแต่อาคารเดิมครับพอสร้างอาคารใหม่เสร็จก็ได้นำสัญลักษณ์โลกุตระนี้มาตั้งหน้าศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ดังเดิมครับ นับเป็นเวลากว่า สาม ปีครึ่งที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ได้ปิดทำการแล้วก็มีการก่อสร้างใหม่ตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับก็ได้ฤกษ์ในการเปิดให้บริการอีกครั้งเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาครับเป็นเวลากว่า สาม ปีครึ่งนะครับที่ศูนย์การประชุมแห่งนี้ได้ปิดทำการไปแล้วก็กลับมามีชีวิตพร้อมเป็นสถานที่เพื่อรองรับการประชุมและก็อีเวนต์ใหญ่ๆทั้งระดับชาติและนานาชาติอีกครั้งครับ บริเวณด้านหน้าและบริเวณโดยรอบศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้ดูดีและมีความสวยงามมากกว่าแต่ก่อนครับโดยหลายๆคลิปที่น็อตพามาดูที่ศูนย์การประชุมแห่งนี้ก็จะเห็นว่ามีการปรับปรุงได้สวยงามมากครับซึ่งภายนอกก็จะมีการปรับปรุงอย่างสวยงามแล้วครับเราเข้าไปดูภายในกันว่าจะมีการตกแต่งได้อย่างสวยงามเพียงใดครับ ตรงนี้เป็นบริเวณด้านหน้าใกล้ๆกับทางเข้าศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับเราก็จะเห็นว่าโครงสร้างเกือบทั้งหมดก่อสร้างด้วยกระจกครับเพื่อเป็นการลดการใช้พลังงานครับเพราะว่าถ้าใช้กระจกแบบนี้ก็จะทำให้แสงจากภายนอกส่องเข้าสู่ภายในตัวอาคารได้มากขึ้นเป็นการประหยัดพลังงานภายในอาคารครับ บริเวณประตูทางเข้าก็จะมีระบบรักษาความปลอดภัยเป็นอย่างดีเราก็จะเข้าสู่เครื่องสแกนก่อนเดินเข้าภายในศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับจากนั้นเราก็จะเห็นว่ามีประตูลายรดน้ำรูปต้นกัลปพฤกษ์จำนวน แปด คู่ สิบหก บานครับอยู่ใกล้ๆกับโถงสูงๆตรงนี้ครับฝั่งถนนรัชดาภิเษกครับ ประตูลายรดน้ำรูปต้นกัลปพฤกษ์ทั้ง สิบหก บานนี้เป็นประตูเดิมของศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ที่มีมาแล้วกว่า สามสิบ ปีครับได้นำมาติดในศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ใหม่เพื่อเป็นการอนุรักษ์และก็คงแนวคิดเดิมของศูนย์การประชุมแห่งชาตินี้ไว้ตามแนวคิดของการสืบสานรักษาและต่อยอดรักษาของเดิมให้คงอยู่ต่อไปครับ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์โฉมใหม่มีการขยายพื้นที่ใช้สอยให้ใหญ่มากขึ้นถึง ห้า เท่าครับจากเดิมมีพื้นที่เพียง หกหมื่นห้าพัน ตารางเมตรเป็น สามแสน ตารางเมตรครับแล้วก็ขยายพื้นที่ในการจัดงานหรือว่า Event Space จาก สองหมื่นห้าพัน ตารางเมตรเป็น เจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อย ตารางเมตรครับ รวมถึงมีการเพิ่มจำนวนห้องประชุมจากเดิมมีเพียง สิบสาม ห้อง ให้มีมากถึง ห้าสิบ ห้องครับ เพื่อรองรับการจัดงานในทุกรูปแบบทุกแพลตฟอร์ม ทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์ครับ อีกทั้งเป็นการสนับสนุนให้เป็นสถานที่ในการจัดประชุม ทั้งระดับชาติและระดับโลกครับ รวมถึงเป็นการสนับสนุนธุรกิจการท่องเที่ยวหรือว่าธุรกิจไม้ของไทยอีกด้วยครับ ตอนนี้ก็อยู่บริเวณชั้น G ครับ ใกล้ๆกับโซนเอเทรียม ซึ่งบริเวณนี้ก็จะมีการตั้งคริสตัลสวยๆแบบนี้ไว้ครับ เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดไฮไลท์ของชั้น G ที่มีคนนิยมมาถ่ายรูปหรือว่ามาถ่ายวิดีโอมากๆครับ ก็จะต้องหาจังหวะเข้ามาถ่ายรูปหรือว่าเข้ามาถ่ายวิดีโอครับ โซนนี้เรียกว่าโซนเอเทรียมครับ อยู่ใกล้ๆกับคริสตัลที่น็อตบอกไปเมื่อสักครู่ครับ โดยออกแบบให้เป็นโถงขนาดใหญ่ เป็นช่องเปิดโล่งถึงชั้นบนสุดครับ เพื่อให้แสงจากภายนอกส่องเข้ามาภายในตัวอาคารมากขึ้น โดยมีบันไดโค้งขนาดใหญ่ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ครับ สูงขึ้นไปจากชั้นใต้ดิน สูงขึ้นไปถึงระดับพื้นดิน ฝั่งถนนรัชดาภิเษกครับ จากนั้นเราก็จะเดินบริเวณชั้น G ของศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ โดยบริเวณชั้น G นี้ก็จะมีห้องประชุมหรือว่าห้องจัดนิทรรศการขนาดใหญ่จากฮหนึ่งถึงฮสี่ครับ ก็มีการตกแต่งไว้อย่างสวยงามมากเลยครับ ส่วนที่เห็นสีทองทองในตอนนี้ไม่ใช่การทาสีทองครับ แต่เป็นการติดทองคำเปลวทีละแผ่นทีละแผ่น โดยช่างที่ทำบริเวณนี้จะต้องมีความประณีตมีความบรรจง และก็ใส่ใจในการติดทองคำเปลวแต่ละแผ่นแต่ละแผ่น กระทั่งเต็มทั้งหมดเต็มพื้นที่ครับ ถือว่าเป็นสุดยอดของฝีมือช่างไทยจริงๆครับ บริเวณโถงด้านหน้าฮอที่หนึ่งถึงฮอที่สี่ของชั้น G ครับ มีการตกแต่งด้านสถาปัตยกรรมที่มีความสวยงามมากๆ แล้วก็มีโถงทางเดินที่เรียบง่าย ดูดีทุกมุมเลยครับ ฮหนึ่งถึงฮสี่ของชั้น G มีความแตกต่างจากฮชั้น แอล จี ครับ เนื่องจากฮทั้งสี่ของชั้น G นี้จะมีการสร้างแบบโล่งไม่มีเสาตรงกลาง เป็นห้องสูงเพดานโล่ง แล้วก็ตกแต่งด้วยไฟฟ้าบนเพดาน เพิ่มความสวยงามและก็ความสว่างของฮอได้อย่างดีครับ มีพื้นที่ สองหมื่นสามพัน ตารางเมตร สูงจากพื้นถึงเพดาน สิบสามจุดห้า เมตรครับ โดยทั้งสี่ฮอนี้จะสามารถทะลุถึงกันได้ เพื่อรองรับการจัดงานขนาดใหญ่ๆ ที่ต้องใช้พื้นที่มากๆ ให้ดูเสมือนเป็นฮอเดียวกันครับ หลังจากเสร็จงานก็มีการปิดเป็นสี่ฮอเหมือนเดิมครับ เป็นการออกแบบเพื่อการใช้งานพื้นที่ได้อย่างคุ้มค่ามากๆเลยครับ ซึ่งในภาพตอนนี้ก็จะเป็นฮอที่สี่ของชั้น G ครับ เราก็จะเห็นว่ามีการทดสอบระบบไฟฟ้า มีการติดไฟฟ้าบนเพดานจำนวนมากเลยครับ เพื่อเพิ่มความสว่างให้กับฮอที่สี่นี้ครับ อย่างที่น็อตบอกไปแล้วสามารถทะลุกับฮหนึ่ง ฮสอง ฮสาม ได้ เพื่อใช้เป็นพื้นที่เดียวกันในกรณีที่มีการจัดงานใหญ่ๆครับ หลังจากเสร็จงานจึงมีการปิดคืนเป็นสี่ฮอเหมือนเดิมก็ได้ จากนั้นเราก็จะเดินขึ้นไปบริเวณชั้นหนึ่งของศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ ฝั่งสวนเบญจกิติก็จะมีโซนคาเฟ่หรือว่าร้านกาแฟสำหรับเป็นมุมในการพักเบรกระหว่างการประชุมครับ เหมือนเป็นสถานที่ผ่อนคลายหลังจากการประชุม หรือว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งในการนัดหมายก่อนเข้าประชุมก็ได้ครับ ซึ่งจากที่น็อตเดินดูภายในนะครับ จะเห็นมุมกาแฟหรือว่ามีมุมพักผ่อนแบบนี้อยู่ในหลาย ๆ จุดของศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ หลังจากพักเบรกที่มุมคาเฟ่แล้วนะครับ ก็เข้าสู่ห้องประชุมครับผม ชั้นหนึ่งของศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เป็นห้องประชุมนะครับ เป็นห้องประชุมย่อยๆ อย่างที่เราเห็นนี้ เราก็จะได้เห็นบรรยากาศในห้องประชุมที่มีความสวยงาม รวมทั้งบรรยากาศภายนอกและวิวภายนอกของสวนเบญจกิติ ซึ่งมีความสวยงามมากๆ บวกกับตึกสวยๆสูงๆ บริเวณย่านสุขุมวิทและก็ย่านอโศกที่อยู่ใกล้ๆกับสวนเบญจกิติ การเช่าห้องประชุมที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แห่งนี้ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆครับ เนื่องจากจะได้ทำงานในสิ่งแวดล้อมดีๆ มีความสวยงาม อีกทั้งจะช่วยให้เกิดความผ่อนคลายในระหว่างการทำงานไปด้วยครับ จากนั้นเราก็จะเดินไปที่ Plenary Hall ครับ ซึ่งเป็นห้องประชุมขนาด ห้าพัน ตารางเมตร อยู่ข้างๆกับ Plenary Foyer ซึ่งเป็นอีกหนึ่งห้องประชุมที่มีความสำคัญมากๆ ของศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ที่สร้างขึ้นใหม่นี้ โดยมีการตกแต่งไว้อย่างสวยงาม เพื่อรองรับการประชุมและก็จัดอีเวนต์ได้อย่างหลากหลายงานครับ Plenary Foyer เป็นโถงกระจกขนาดใหญ่หันหน้าเข้าหาสวนเบญจกิติเฟสที่หนึ่งครับ ตรงนี้จะมีประติมากรรมเสาช้างและก็ลูกโลก ที่นำมาจากอาคารเก่าของศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์มาตั้งไว้อย่างดูดีและโดดเด่นมากครับ เป็นอีกจุดสำคัญที่เหมาะสมต่อการถ่ายรูปมากๆครับ เพราะว่าสามารถมองเห็นสวนเบญจกิติ และก็ตึกสูงๆสวยงามของบริเวณย่านอโศกและก็สุขุมวิทได้ครับ ฝั่งตรงข้ามของ Plenary Foyer ครับเป็นโถงสูงสำหรับการจัดงานต่างๆ โดยมองด้วยตาเปล่าอาจจะมองว่าโถงตรงนี้ไม่ได้ใหญ่มากครับ แต่จริงๆ แล้วสามารถจุคนได้ถึง หนึ่งพัน คนทีเดียวครับ โดยมีจุดไฮไลท์หรือว่าจุดสำคัญของบริเวณนี้ก็คือ บันไดเดินแยกลงสองฝั่ง คู่รักคู่ไหนที่กำลังมองหาสถานที่ในการจัดงานแต่งครับ ผมว่าตรงนี้มีความเหมาะมากๆครับ โรแมนติกสุดๆเลยครับสำหรับ อี พี ที่ หนึ่ง ของการเปิดศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากติดตามใน อี พี ที่ สอง ด้วยนะครับว่าจะมีความสวยงามมากเพียงใดนะครับ สาระดีเดินเที่ยวสุขใจไปกับ Walking Thai Trip กับน็อตครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้หน่อยครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ